ที่มาของพิธี มือเกื้อหมา จะไหนถูกมองว่าเป็นภาระ หลังความตายในวิถีชีวิตลูกหลานชาวเวียดนาม ท่านผู้ชมครับ พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามปฏิเสธศาสนามาโดยตลอดนะครับผมจะเห็น ด้วยกับแนวคิดของคาร์ล มาร์กที่ว่า ศาสนาคือฝิ่น ของประชาชนนะครับ อันถือเป็นสิ่งมอมเมาแต่ มรดกคริสตศาสนาที่รับมาจากฝรั่งเศสฝังหัวคนเวียดนามจนไม่สามารถสลัดออก ได้โดยง่ายนะครับ และแม้พรรคคอมมิวนิสต์เข้าควบคุมกีดกันโดยเฉพาะสาวกคาทอลิก ที่หมดโอกาสเข้ารับราชการ ถูกกลั่นแกล้งตามรังควานถึงต้องหลีก ภัยออกนอกประเทศไม่น้อยนะครับรวมถึงผลพวงจากสงครามที่ต้องปากกัดตีนถีบจนดูเหมือนคนเวียดนามไม่มีศาสนานะครับ แต่คริสตศาสนาและวิธีคิดแบบเต๋าและขงจื้อของจีนยังปกครองเวียดนามกว่าพันปีนะครับ รวมกับศาสนาผีที่เป็นแก่นแท้ยังคงอยู่ตกตะกอนเป็นธรรมนูญหลังความตาย ที่กรอบความคิดด้วยระเบียบสังคมว่าด้วยความกตัญญูในบรรพชนนะครับ ท้าทายความต้องการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาลเวียดนามและโลกาภิวัตน์ชนิดที่ดูเหมือนว่าไม่มีฝ่ายใดยอมลดลาวาศอกกันเลย การนับถือศาสนาของชาวเวียดนามนะครับ เดิมชาวเวียดนามนับถือศาสนาพุทธนิกายมหายานนะครับ จึงมีพื้นฐานด้านจิตใจที่ฝักใฝ่ในศีลสมาธิและปัญญาเหมือนกับ ชาวไทยเรานะครับ แต่เมื่อจีนเข้ามาปกครองเวียดนามนะครับ รวมเวลาตั้งพันกว่าปีนะครับ ได้นำเอาลัทธิเต๋าและขงจื้อเข้ามาเผยแผ่นอกจากยอมรับนับถือลัทธิทั้งสองนี้ยังรับเอาลัทธิ การบูชาวิญญาณบรรพชนตามธรรมเนียมจีนเข้าไว้ด้วยนะครับต่อเมื่อเวียดนามตกเป็นประเทศในอาณานิคมของฝรั่งเศส ก็ทำให้คริสตศาสนาในการโรมันคาทอลิกเป็นตัวเลือกในการนับถือศาสนาเพิ่มขึ้นอีกนะครับ อย่างไรก็ตามรัฐธรรมนูญของเวียดนาม ปัจจุบันไม่มีการระบุศาสนาประจำชาตินะครับหากแต่บัญญัติให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการเลือกนับถือศาสนาทำให้ชาวเวียดนามมีการนับถือทั้งศาสนาหลักคือพุทธคริสต์ ลัทธิสำคัญ แบบจีนก็คือเต๋าขงจื้อได้รับเอาประเพณี การเซ่นไหว้ดวงวิญญาณบรรพชน เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเวียดนามด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์ในเวียดนามอีกจำนวนมากที่เคารพบูชาเทพเจ้านะครับ ภูตผีและวิญญาณบรรพชนเช่น กลุ่มชาติพันธุ์ไทยดำซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศเวียดนามนะครับ กลุ่มชาติพันธุ์เดียวกับชาวไทยทรงดำหรือลาวซ่งในประเทศไทยเรานะครับ ทั้งยังคงความเชื่อของความเขา ของพวกเขาที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณด้วยนะครับ ประเทศเวียดนามมีประชากร ราวๆ 97 ล้านคนนะครับ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธประมาณเกือบ 90% หรือราว 87% ล้านคนนะครับหรือราว 87 ล้านคนนะครับ นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ประมาณ 10% หรือราว 9 ล้านคน ส่วนที่เหลือนับถือศาสนาและลัทธิอื่นๆอีกราว 1-2% นะครับ ด้วยความที่เวียดนามอยู่ชิดติดกับจีนนะครับ ทำสงครามกันมาในประวัติศาสตร์ ถึง 32 ครั้งนะครับ เอาชนะจีนได้ถึง 18 ครั้ง บางช่วงมีเอกราชปกครองตัวเอง แต่ก็ต้องส่งดอกไม้เงินดอกไม้ทองให้จีน แทบไม่ว่างเว้นนะครับ เวียดนามจึงตกอยู่ภายใต้อิทธิพลจีนทั้งทางการเมืองและวัฒนธรรม ซึ่งมีภาษาพูดที่พูดกันรู้เรื่องราว 30% นะครับ ส่วนภาษาเขียนก็ใช้ตัวอักษรจีน แต่เมื่อฝรั่งเศสเข้ามาครอบครองในฐานะอาณานิคมแล้วเนี่ยฝรั่งเศสต้องการกำจัดอิทธิพลจีนออกจากเวียดนามนะครับ จึงเปลี่ยนภาษาที่คนเวียดนามใช้แบบขุดรากถอนโคนเลยทีเดียวนำเอาตัวอักษรโรมันมาบังคับให้คนเวียดนาม อ่านเขียนหรือวัดพุทธทิ้งสร้างโบสถ์คริสต์เป็นการลบประวัติศาสตร์ ทำลายล้างวัฒนธรรมเพื่อให้ง่ายต่อการเผยแผ่ศาสนา เป้าหมายคือการกลืนชาติและวัฒนธรรมของเวียดนามนั่นเองนะครับ ชาวเวียดนามจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะทางตอนเหนือของประเทศ ที่รับวัฒนธรรมจีนโดยตรงต่างจากเวียดนามตอนใต้ที่เป็นวัฒนธรรมชนชาติจามเดิมนะครับ ซึ่งมีประเพณีการขุดศพบรรพชนขึ้นมาหลังจากฝังไว้ราวๆ 3-5 ปีนะครับ เพื่อชำระล้างทำความสะอาดก่อนจะนำกลับไปฝังใหม่ พิธีนี้เป็นหนึ่งในพิธีกรรมเกี่ยวกับความตายที่นับว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาวเวียดนามนะครับ เช่นเดียวกับชาวอุษาคเนย์โบราณที่ มีการประกอบพิธีฝังศพครั้งที่สองนั่นเองนะครับ พิธีหลังความตาย ธรรมเนียมโบราณนี้มักมีการปฏิบัติกันในช่วงก่อนตรุษจีนนะครับ ซึ่งถือเป็นเทศกาลปีใหม่ของชาวเวียดนาม และถือว่าเป็นพิธีกรรมสุดท้ายในการช่วยทำให้ดวงวิญญาณของบุคคลอันเป็นที่รักได้เข้าสู่เส้นทางหลังความตายไปสู่ชีวิตใหม่ พิธีกรรมการจัดการศพของชาวเวียดนามเป็นการฝังตามอิทธิพลที่รับมาจากวัฒนธรรมจีนโบราณนะครับที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้วิญญาณผู้ตายไปสู่ดินแดนอันสุขสงบในสัมปรายภพ ตามคติดั้งเดิมของชาวจีนที่ส่งต่อมายังชาวเวียดนามนะครับ พิธีกรรมหลังความตายของชาวเวียดนามที่สำคัญจะเริ่มขึ้นหลังจาก พิธีฝังศพผ่านไปแล้วใน วันที่3นะครับนับจากวัน ที่ฝังศพเป็นวันแรกนะครับก็จะมีการทำพิธีเรียกว่ามือเกื้อหมานะครับ ซึ่งก็คือพิธีเปิดประตูวิญญาณเปิดประตูผี หรือเปิดประตูสุสานเพื่อให้วิญญาณรับรู้การตายของตนเอง เพื่อบอกกล่าวต่อดวงวิญญาณบรรพชนที่ล่วงลับไปก่อนหน้านั้น และเพื่อบอกกล่าวเจ้าที่ที่บ้านและเจ้าที่ที่สุสานรวมทั้งเหล่าดวงวิญญาณที่สุสานด้วยนะครับ ทั้งนี้เพื่อให้เจ้าที่และวิญญาณที่ตายไปก่อนหน้าเหล่านั้นรับรู้และยอมรับวิญญาณใหม่เพื่อขออนุญาตฝังร่างของ วิญญาณใหม่ไว้ร่วม กันยังสุสานแห่งนี้ด้วย นะครับวัตถุประสงค์หลักก็เพื่อให้วิญญาณบรรพชนผู้ล่วงลับได้ไปสู่สัมปรายภพ และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานที่ยังมีชีวิตอยู่ พิธีก็จะเริ่มขึ้นที่สุสานตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับก่อนที่จะกลับไปทำพิธีต่อที่บ้านในช่วงสายๆโดยจะมีการเชิญป้ายวิญญาณมาที่สุสานอีกครั้ง ก่อนเริ่มพิธีก็จะมีการปรับแต่งบริเวณหลุมศพเพื่อให้ทำพิธีไหว้วิญญาณใหม่ซึ่งตามธรรมเนียมดั้งเดิมโฮมหรือฮวงซุยนั่นนะครับ จะไม่มีการทำความสะอาดหรือขัดถูใดๆอีกเลยภายใน2 ปีนับจากวันที่ทำพิธีฝังศพเพราะเชื่อกันว่าการไม่แตะต้อง ฮวงซุยที่มีโลงศพซึ่งปัจจุบันศพ ผู้ตายนอนอยู่นั่นน่ะเพื่อให้วิญญาณผู้ตายได้สงบลงอย่างรวดเร็วว่างั้นนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้นะครับไม่ได้เคร่งครัดในธรรมเนียมนี้เช่นแต่ในอดีตแล้วนะครับมีการผ่อนปลนลงโดยการไม่ทำป้ายชื่อผู้ตายติด ที่ฮวงซุยนะครับ ให้ลูกหลานสามารถดูแลขัดถูทำความสะอาดฮวงซุยได้ในช่วงตรุษจีนหรือความเรียบร้อยสวยงามโดยผู้ที่มาร่วมพิธีตรงนี้ก็จะเป็นลูกชายลูกสาวลูกสะใภ้และญาติสนิทเท่านั้นนะครับความด้วยของไหว้ซึ่งจะแยกเป็น4ชุด สำหรับ เซ่นไหว้4แห่งคือไหว้เจ้าที่สุสานไหว้บรรพชนของผู้ตายใหม่ไหว้วิญญาณใหม่ที่หลุมศพ และไหว้เจ้าที่ที่บ้านนะครับ หลังจากเซ่นไหว้ที่สุสานเสร็จแล้วก็จะกลับมาทำพิธีไหว้ที่บ้านนะครับโดยการ เซ่นไหว้ด้วยสำรับอาหาร หวานข้าวเพื่อบอกกล่าวการเสียชีวิตของคนในบ้าน และไหว้บรรพชนในวิญญาณใหม่ อีกครั้งด้วยสำรับอาหารหวานข้าวเช่นเดียวกัน แต่จะมีการสวดบทสวดที่แสดงความอาลัยอาวรณ์ถึงการจากไปนะครับ และจะมีการแสดงความกตัญญูของลูกหลานโดยมีวิธีการยกข้าวยกน้ำของลูกสะใภ้และลูกสาวนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของลูกหลานทุกคนในตระกูล หลังจากทำพิธีไหว้3 วันเสร็จสิ้นลงแล้วลูกหลานก็จะต้องไหว้ด้วยข้าวและ น้ำวันละ3 มื้อนะครับด้วยเป็นการไหว้อย่างเรียบง่าย ด้วยสำรับขนาดเล็กเช่นเดียว กับเมื่อครั้งที่ผู้ตายยังมีชีวิตอยู่นะครับโดยมีเคล็ดว่าให้งดเว้นการเซ่นไหว้ด้วยอาหารจำพวกเส้น เช่นเฝอ บะหมี่และหมี่ซั่วนะครับและพืชผักที่เป็นเถาเป็นเครือเช่นกล้วยมันและผักบุ้ง เพราะมีความเชื่อว่าหากเซ่นไหว้ด้วยสิ่งของเหล่านี้ จะทำให้วิญญาณของผู้ตาย ต้องพัวพันยุ่งเหยิงอยู่กับผู้ที่ยังมีชีวิต จนอาจถึงขั้นทำให้มีผู้คนในบ้านหรือสมาชิกในตระกูลต้องเสียชีวิตซ้ำซ้อนเพิ่มขึ้นอีกในระหว่างการไว้ทุกข์นี้ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องอัปมงคล อย่างยิ่งนะครับ ประการสำคัญในระยะเวลา100 วันของการประกอบพิธีไว้อาลัยเซ่นไหว้ผู้ตายนี่นะครับลูกหลานจะต้องพยายามจุดธูปไม่ให้ขาดดอก เพื่อให้ควันธูปนั้นอ้วนอยู่เสมอเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูความรักและความใส่ใจที่ลูกหลานมีต่อบรรพชน ผู้จากไปนะครับ หลังศพผู้ตายถูกฝังไว้ใต้ดินราว 3-5 ปีแล้วหรืออย่างน้อย3 ปีเพื่อให้เนื้อและผิวหนังศพเปื่อยยุ่ยย่อยสลายเหลือเพียงกระดูกลูกหลานก็จะขุดโลงศพที่บรรจุอยู่ ใหม่ในฮวงซุยนั่นนะขึ้นมา โดยการจะประกอบพิธีกันในเวลากลางคืนนะครับ พิธีก็จะเริ่มจากการนำอาหารเครื่องใช้ในพิธีก็จะจุดธูปเทียนเซ่นไหว้ขอขมาวิญญาณผู้ตายที่มารบกวนญาติๆจะช่วยกันเปิดโลงศพนำกระดูกออกมาจากโลงเช็ดล้างทำความสะอาดนะครับ จากนั้นก็จะบรรจุกระดูกลงในหม้อหรือหีบดินเผาขนาดเล็กแล้วนำกลับไปฝังไว้ในฮวงซุยอีกครั้งนะครับ จะสังเกตว่าฮวงซุยสำหรับการฝังศพครั้งที่สองนี้แม้จะสร้างตามฐานะของผู้ตายและลูกหลาน แต่ก็มักจะสร้างขึ้นอย่างปาณีตบรรจงกว่าฮวงซุยที่ฝังศพครั้งแรกนะครับเพราะถือว่าเป็นสถานที่อาศัยแห่งสุดท้ายของผู้ตายนะครับ วัฒนธรรมการฝังศพของชาวเวียดนามจะทำในที่ นาไร่หรือที่ทำกินของตนเองนะครับเพื่อให้วิญญาณบรรพชนดูแลที่ทำกินและดูแลลูกหลานที่ยังมีชีวิตด้วยนะครับ มีทั้งการฝังรวมกันของสมาชิกในครอบครัวและการฝังรวมกันทั้งหมู่บ้านนะครับ ชาวเวียดนามมีความเชื่อว่าสถานที่ที่ฝังศพแล้วจะขุดขึ้นมาเพื่อจะฝังครั้งที่สองจะไม่สามารถใช้งานใดๆได้อีกเพราะถือเป็นสถานที่อัปมงคลนะครับ ส่วนสถานที่ตั้งฮวงซุยหรือหลุมศพ หลุมฝังศพครั้งที่สองเนี่ยที่เป็นการฝังแบบถาวรยิ่งไม่สามารถรบกวนด้วยการรื้อทิ้งหรือเคลื่อนย้ายได้นะครับเพราะถือเป็นสถานที่พักผ่อนสุดท้ายของบรรพชนอันเป็นสถานที่มงคล และศักดิ์สิทธิ์สำหรับลูกหลาน ที่ไม่อาจ รบกวนวิญญาณ บรรพชนได้ ทุกกรณี การปรับเปลี่ยนวิถี และปรับตัวในยุคสมัยใหม่ ปัจจุบันรัฐบาลเวียดนามพยายามสร้างแรงจูงใจให้ชาวเวียดนามเปลี่ยนวิธีการจัดการศพจากการฝังมาเป็นการเผานะครับ โดยมีมาตรการช่วยเหลือในรายที่ต้องการเผาศพญาติผู้เสียชีวิต เป็นเงินรายละ 1.5 ล้านดองเลยนะครับหรือประมาณ 4,800 บาทนะครับ ซึ่งแม้รัฐจะใช้งบประมาณมากมายมหาศาลเพื่อรักษาสุขอนามัยประชาชนไม่ให้เสื่อมโทรม ระหว่างกระบวนการย่อยสลายของศพใต้ผืนดินที่ถูกฝังอยู่รวมกันจำนวนมากและต่อเนื่องนะครับ รวมทั้งเพื่อการสงวนพื้นที่ไว้สำหรับใช้ในการทำการเกษตร แก้ปัญหาการขาดแคลนที่ดิน ที่ทำกินนะครับ แต่มาตรการของรัฐดังกล่าวนี้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนวัฒนธรรมการปลูกฝังของชาวเวียดนามได้ง่ายๆเนื่องจาก ยังคงมีผู้นิยมฝังศพบรรพชนดั้งเดิมจำนวนมาก แม้จะต้องเสียพื้นที่ทำกินหรือ เสียทรัพย์สินเงินทอง หาซื้อที่ดินขุดหลุมฝังศพบรรพชนซึ่งมีราคาสูงลิ่วก็ตามนะครับ รวมทั้งความเชื่อที่ว่าการเผาศพ จะทำให้ผู้เสียชีวิตต้องอยู่ในสภาพที่ร้อนรุ่ม ไปตลอดกาล ยังจะส่งผลต่อลูกหลานให้ทำกินไม่ขึ้นอีก ผูกติดกับระเบียบสังคมผ่านการนินทาว่าร้ายของชาวบ้าน ที่กรอบ ความคิดว่า ลูกหลานที่ไม่ใส่ใจดูแลหลุมศพ บรรพชนนั้น เนรคุณ